ไปไหนมาคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ ค่ะวันนี้ป้านุชก็พามาชม วันนี้ป้านุชก็จะพามาชมเอ่อหน่อไม้ลวกนะทุกคนเออ ป้านุชได้ปลูกหน่อไม้ลวกไว้ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าโตได้กินหน่อแล้วก็ดอง แบบอร่อยมากนะทุกคนเออ <laughs> แม่ก็ดองไว้ท่าเนาะ หน่อไม้อร่อยอร่อยทุกคนค่ะ นี่ต้นโตแล้วนะทุกคนจ๋าต้นโตแล้วเนาะ เนี่ยป้านุชทำไว้ สี่สิบเอ้ยสี่ร้อยกว่าต้นเนาะทุกคนสี่ร้อยต้นนะขอเข้ามาไง เป็นหน่อไม้ป่านะทุกคนเออหน่อไม้ป่า เอามาปลูกไว้ เนี่ย เยอะเลยทุกคน แม่ดองไว้เยอะเลยนะดองไว้ให้ป้านุชเนาะ อร่อยนะทุกคนกรอบอืม ที่ไหนก็ไม่มีเลยนะของมีของป้านุชของเขามีแต่หน่อไม้หวานกันเนาะ แต่อันนี้เป็นหน่อไม้ป่าไงทุกคนอืม มีหน่อไม้ป่า เอามาปลูกไว้อย่างเงี้ย ดีเลยเนาะ แม่ ให้แม่ดองไว้ให้ป้านุชก็ชอบ ชอบกินนะทุกคนจ๋าชอบกินหน่อไม้ดองเนาะ แล้วก็เอาไปแกงนะ แกงเลียงใส่ฟักทองอ่ะทุกคน อร่อยมากแกงเลียงใส่ฟักทองนะ นี่เดี๋ยวป้านุชจะพา เดินชมเลยนะคะทุกคนจ๋า โล่งนะทุกคนไม่น่ากลัวนะอืม คิดว่าไม่มีอะไรนะ ห่างจากบ้านเออ เยอะมากทุกคน อ่าก็ไปถึงคันสะนู่นเลยเนาะทุกคนจ๋า ยังไม่ได้มาตบมาแต่งเลยนะคะ อาที่โค่นๆไปเดี๋ยวเดี๋ยวป้านุชก็จะมาแต่งให้เขาตรงๆเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีเวลาแต่งหรือเปล่านะคะทุกคนขาเฮ้ย ยุงก็เยอะเว้ยยุงกัดทุกคน ยุงกัดเต็มเลย อือหือ จะให้ดูหน่อไม้สักหน่อยเถอะ ป้านุชไปแค่หกเดือนนะทุกคนเออกลับมา ต่างกันมากทุกคนต่างมากเลย เออแต่ป้านุชอะทำเอ่อ ตอนแรกอะทำเอ่อ เรียกอะไรอะผักหวานใบทุกคน ทำผักหวานใบใต้อันเนี้ยไม่มีใครดูแลให้อะทุกคนตายหมดเลย เออก็ไม่ไม่เหลือเลยนะไม่เหลือสักต้นเลยเขาตายหมดเลยอะ ถ้าอันที่จริงถ้ามีคนดูแลนะ อ่าก็จะไม่ตายนะทุกคน อันนี้ไม่มีใครสนใจดูให้ป้านุชเลยขนาดติดสติงเกอร์ให้นะ เขาไม่มีใครดูแลให้เนาะ ลูกเต้าก็ไม่อยู่เข้ากรุงเทพกันหมดทุกคนขา เนี่ย ป้านุชก็ทำไปถึงนู้นเยอะเลยอ่ะสี่ร้อยต้นคิดดู มากหรือไม่มากอ่ะ เยอะไปหมดเลยนะ ดีมากเลยที่ป้านุชทำได้แค่นี้เออชื่นใจเนาะ เขาบอกว่าจะทำทำไมหน่อไม้เนี่ยโละออกไปเลย ชาวบ้านเขาว่าเนาะ เขาบอกโละออกไปเลยจะทำทำไมหน่อไม้ป่าเอาปลูกไว้ทำไมให้รก ป้านุชบอกไม่สนใจเนาะเพราะว่าป้านุชชอบกินหน่อไม้ดองทุกคนอืม หน่อไม้ดองคือเอาหน่อไม้ป่าไปดองอ่ะมันกรอบทุกคนขากรอบมาก อืมอร่อยด้วย ป้านุชก็จะทำคลิปแบบ ยาวเลยเนาะไม่ต้องเอาไปตัดต่อทุกคนขาไม่เอาไปตัดต่อเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปแบบสั้นๆนะทุกคน ไม่ทำยาว แค่ห้านาทีหกนาทีก็พอ เนี่ยก็จะทำให้เพื่อนๆดูไง ว่าถึงไหน อุ้ยยุงก็กัดป้านุชอุ้ย นี่ไงแต่นี่อันนี้เดินมารอบนึงแล้วนะ แล้วก็นี่เดินรอบกลับ รอบกลับไป มีผักอีซึกด้วยทุกคนนี่มีผักอีซึกด้วยนะ แถวนี้แถวนี้จะเป็นต้นเล็กๆไงทุกคนต้นเล็กๆแต่ก็ยังดีอ่ะเออก็มีหน่อทุกต้นไง ปลูกปลูกไม้ลวกแบบนี้นะไม้ลวกป่าแบบนี้นะทุกคนจ๋า เออก็ไม่มันจะไม่รก มันจะไม่รกมากไง คือมันไม่มีหนามอะพูดง่ายๆอะทำความสะอาดง่ายไง หนามไม่มีนะทุกคนเออหนามไม่มีเนาะ นี่ ติดสปริงเกอร์ให้ด้วยนะเนี่ย ลงทุนเยอะป้านุชลงทุนเยอะ กว่าจะได้กินหน่อเขาก็จะให้ขุดทิ้งกันป้านุชบอกไม่ยอมไม่เชื่อใครหรอกเออป้านุชไม่เชื่อใครหรอกว่า อ่าปลูกหน่อไม้เนี่ยจะเสียพื้นที่ ก็มันเป็นพื้นที่ของเราเนาะเราชอบกินชอบทำอะไรเราก็ทำนะทุกคนจ๋า ไม่ต้องไปซีเรียสนะ อันนี้หน่อไม้ลวกป่าป้านุชก็ชอบค่ะชอบ เดี๋ยวป้านุชก็จะตาทำความเอ้ย จบคลิปสั้นๆทำความสะอาด จบคลิปสั้นๆนะคะทุกคนขา เอ่อเพื่อจะไม่ให้เพื่อนๆเบื่อเนาะชมแล้วก็นิดๆหน่อยๆก็ ไม่เป็นไรเนาะป้านุชมารีวิวหน่อไม้ <coughs> หน่อไม้ลวกป่าให้ชมนะคะทุกคนจ๋า อ่ะยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ รักนะจุ๊บๆ